มาพบกับ อี พี อีกแล้วนะฮะ นะนี่เป็น โครงนะ เป็นโครงของสหลิ้มนะฮะ นี่นะฮะ โครงของสหลิ้มนะฮะ สหลิ้ม ตัวนี้ตัวสีเดิมเป็นสีนี่นะ สีส้มนะผมนำสีเป็นสีน้ำเงินนะฮะ นี่ก็ได้ยกเครื่องลงไปแล้วนะ เป็นเครื่องของซิมพยองนะ ยกเป็นลงตัวรถลากนะฮะ คือผมเนี่ย จะทำสีใหม่ ก็คือตัวเนี้ยเริ่มขัดไปเรื่อยๆ ก็ว่างงานมาก็ขัดนะ เกียงนะ ขัด แสะเกียงก็มีสองอันนะ ขัด แต่ว่าจะลงสีเดิมสีส้มเนี่ยนะ ขัดล้างให้ดี แต่ตรงนี้ก็ เสื่อมสภาพเป็นรถเก่าแล้วนะ อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีนะ ตัวนี้มันใส่สิ่งพยองอยู่นะ เนี่ย ก็มีรอยแตกซึมบ้างอะไรบ้าง เยอะไม่ธรรมดา ที่เราไม่ซีเรียส เพราะรถเราไม่ได้ใช้งานหนักอะไร แค่ดีวิ่งไปวิดน้ำ คือตอนนี้กระเทินเอาเครื่องลงไปใส่รถลาก เดี๋ยวจะทำรีวิวรถลากอีกทีหนึ่งนะ ก็ เท่านี้ฮะ เนี่ยจอด คือตอนนี้ไม่ได้ใช้ คือ ผมไม่กำหนดเวลาว่าจะทำเสร็จภายในกี่วันกี่วัน คือ ว่างก็มาขัดอ่ะ เออ สีผมก็ใช้สีน่าจะเป็นสีของคูปต้ากระป๋องละร้อยสามสิบ สั่งจากในลาซาด้านะ นี่นะ สีเดิมมันคือ สีนี้สีส้ม สหลิ้มเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังผลิตอยู่หรือเปล่า ตัวนี้มันนานมากแล้วนะ ก็ ล้อนี่เป็นล้อ ของมาด้ามั้ง น่าเป็นล้อของมาด้าแหละ พอมาแล้วก็มาทำการ เจาะรูนะเป็นใหม่นะ เจาะ เพื่อมันเข้ากันได้นะ เยอะไหมนะสภาพ เยอะไหม ก็ อัตภาพนะฮะ แฮนด์ก็ ผ่านการดาบมาแล้วนะ เนี่ยแฮนด์มันดาบมาผมจะทำการ ขัดและพ่นสีนะฮะ จะมี พี นี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะ ก็คือถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งเนี่ย นี่คือจะมามันเป็นสภาพอย่างนี้เลยนะ สภาพเละมากเลยนะ ก็ ขัดไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบไม่ร้อน เดี๋ยวมาทำ อี พี ขัดอีกทีหนึ่งว่าผมเกียงขัดเนี่ย ขัดยังไงนะก็เดี๋ยวขัดให้ดูโอ้ย ตรงไหนดีผมดูก่อนที่ขัดที่นี่ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ นี่นะทำขัดให้ดู มือเดี๋ยวไม่น่าจะ เห็นไหมมันจะออกแล้ว มันจะออกแล้วสิไม่ ขัดไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ เป็น อี พี สั้นๆนะฮะ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เจอกัน อี พี หน้าครับ